ฟังเสียงจริงนะ
สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวค่ะ โห คันนี้ค่ะ Forza 350 ถ้าลูกค้ารู้นะคะ จะบอกเลยว่าร้านขวัญใกล้มากๆเลย คันนี้เดินทางมาจากเชียงใหม่นะคะ ลูกค้าขับรถมาจากเชียงใหม่นะคะ มาแต่งรถนะคะ พร้อมกับค่ะวันนี้ค่ะ ติดตั้งไปเลยค่ะ 4 ดวงจบนะ อันนี้ crash bar ของพี่ตูนตูนสุทธิสารนะจ๊ะอ่า
อ่าบอกชื่อให้นะครับ
อ่าลูกค้าติดตั้ง crash bar จากร้านไหนเราก็จะเอื้อนเอ่ยชื่อไว้ให้ร้านค้านั้นด้วยเผื่อลูกค้าชอบแบบนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าติดตั้ง crash bar พี่ตูนเนี่ยพี่ขวัญเอ่อแจ้งเลยว่านี่นะคะต้องเป็นประมาณนี้การติดตั้งก็คือเข้าคู่บนเป็นร้อยวัตต์นะคะ ยึดแบบนี้เป็นขายึดแบบนี้แล้วก็คู่ล่างเป็น 60 วัตต์นะ เป็นแบบนี้เลยสวิตช์แบบใหม่แล้วเหรอตะขวัญ
อืมมันก็ต้องหาแบบ
อ่า
ถ้าติดสองดวงมันก็ต้องมีสวิตช์ที่มันดูดีหน่อยนะ
ใช
เพราะว่ามั่นซ้อนมันก็จะลำบากหน่อย
ใช่ใช่ใช่สวิตช์เราก็แยกแบบนี้ไปเลยแล้วก็
นี่ นี่เป็นตัวใหม่แล้วก็อันใหม่นะ ถ้ามีปัญหาอะไรดูแลให้หมดนะพี่นะ แล้วก็เนี่ยเอามาลองใช้ครับพี่
อ่า ใช่ใช่ใช่อันนี้ค่ะ พี่เขามีบาร์แบบนี้มาก็ยึดสวิตช์แบบตรงนี้ได้เลยนะอ่ะคู่บนคู่ล่างแยกค่ะ ข้างล่างจะขาวข้างล่าง ข้างบนขาวข้างล่างเหลืองได้หมดนะคะ ข้างล่างเหลืองข้างบนขาวได้หมดนะ แต่ถ้าเกิดว่าคือเป็นแยกเปิดปิดอย่างนี้ เวลาที่คุณพี่เดินทางนะ
แยกใช้
ครับ
แยกใช้เวลาเดินทางเนี่ยหนูแนะนำเป็นแบบนี้เลยข้างบนเหลืองข้างล่างขาว
ข้างบนเหลืองข้างล่างขาว
อ่าแนะ
หรือว่าแต่เราจะเปิดก็ได้
เอ่อ
หรือแล้วแต่เลยหรือพี่จะ
เปิดเหลืองเดียวก็ได้
ครับ
เออเหลืองเหลืองก็ได้เพราะว่ากลางวัน
อ่าหรือว่าจะเปิดจะเปิดใช้แค่คู่เดียวข้างล่างข้างล่างก็ได้ครับอ่าครับ
อ่า ได้หมด
ได้หมดครับนะใช้คู่เดียว
อยากจะใช้คู่เดียวข้างล่างก็ได้
อ่ะข้างล่างเป็นสีขาวข้างบน
ไม่ไม่ไม่คือสเอ่อไฟสปอตไลท์จะมีสามลำแสงอยู่แล้วนะคะพี่อ่ะสีขาวเนี่ยคือไฟต่ำเนาะอ่ะข้างบน
ครับ ครับ
ควบคุมไฟนี้
อ่ะอันนี้คือข้างบนนะคะ
อ่า
ไฟสีขาวคือไฟต่ำนะคะ แล้วก็สีเหลืองคือไฟสูง
อ่านี่คู่เดียวเห็นป่ะ
อ๋อสีเหลืองคือไฟสูง
ใช่ค่ะเป็น
หลอดเดียวมีสาม step ก็คือแยกหมดเลย
อ่าเป็นเหมือนกันหมดเป็น
แล้วก็กลาง
กลางปิดครับ
เป็นเป็นเหมือนกันหมดเลยตรงกลางปิดนะอ่าแล้วก็หกสิบวัตต์เหมือนกัน
กลางปิด
อ่า สีขาวคือไฟต่ำเห็นไหมคะ
ครับ
แล้วก็ตรงกลางปิดสีเหลืองคือไฟสูง อันเนี้ยความความความที่หนูบอกเนี่ยก็คือเราแยกสวิตช์เปิดปิดในกรณีถ้าคุณพี่เนี่ยอยากจะเปิดแค่คู่ข้างล่างอย่างเดียวก็ได้อ่า
อ๋อ ครับ
หรือพี่จะเปิดคู่ข้างบนพร้อมกันเลย
ข้างบนพร้อมกัน
ได้หมดได้
ก็ได้ แต่เวลาเนี่ยค่ะ ข้อดีของสีดวงคือเวลาพี่เลี้ยวคู่ล่างเลี้ยวตามไปด้วย อ่าเป็นประมาณนี้แล้วยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้
อ๋อ
ข้อดีของสีดวงและไฟสปอตไลท์ร้านขวัญก็คือว่า เวลาคุณพี่กด park ไฟขอทางเนี่ย
ขอทาง
ไฟสปอตไลท์จะขึ้นเต็มระบบค่ะ เป็นครึ่งขาวครึ่งเหลืองพี่ดูที่ฉากได้เลย
อ๋อ ครึ่งขาวครึ่งเหลืองอ่า
อ่า เป็นประมาณนี้นะคือขอทางใช่ผสมกันเพราะว่าอย่างเรากลับไกลเนี่ยช่วงกลับรถเราไปร้อยกว่าอย่างเงี้ยชอบมีคนถลาออกมา
ผสมกัน ครับ
อ่า เราก็ park ไฟเตือนเขาก่อนที่เราจะแตรบอกเออมาแล้วนะร้อยกว่านะหลบหน่อยนะ
อ่า อ่า
อะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ
เป็นประมาณนี้เนาะอ่าทำโปรโมชั่นแตรค่ะ
อืม
หรือถ้าเกิดแบบว่าคุณพี่อยู่คุณพี่อยู่เชียงใหม่ใช่ไหม
อ๋อเสียงดังฟังชัด ครับ
แบบว่าขับไปเจอหมอกเปิดที่ไฟสูงได้เลยเคลียร์ทาง
ครับ อ๋อไฟสูงได้เลย
ใช่
อ่า เปิดได้เลยค่ะแล้วก็รถ
ตกอะไรได้หมด
อ๋อ
สวนมาปิดให้เขา มันจะเคลียร์ทางนะคะ
ครับ
ทัศนวิสัยในการขับขี่ก็จะดีขึ้นเนาะใช้ง่ายนะพี่นะ
ครับ
โอเคนะ เข้าใจนะคะ
ครับ
อ่า อ่าอธิบายลูกค้าด้วยเอา
ไม่เข้าใจก็ไปย้อนคลิปดูเอาเลย
เอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งไฟสปอตไลท์ค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลยที่สำคัญรับประกันหลังการขาย ไฟสปอตไลท์มีปัญหานัดวันเข้ามาดูแล service ให้ตลอดส่วนคุณพี่คันนี้อยู่เชียงใหม่อยู่ต่างจังหวัดทำยังไง เบื้องต้นถ่ายคลิปวิดีโอมาส่งมาให้ดูค่ะว่าเป็นที่อะไรถ้าเป็นหลอดเราก็ส่งหลอดกลับไปให้ ถ้าเป็นสวิตช์เราก็ส่งสวิตช์กลับไปให้นะ แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้จริง ๆ แล้วก็มันติดขัดในไหนได้จริง ๆ รอค่ะ เรามี on tour ภาคเหนือบ่อยๆอยู่แล้วนะอะยังไงแล้วไว้วางใจกับขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลย สวัสดีค่ะ